วันนี้เราก็จะพามาดูการติดตั้งแอร์ขนานหรือว่าแอร์ร่วมกับสายเดิมของรถ โดยที่เราให้ความเย็นออกที่ท่อเดิมของรถเดี๋ยวเราพาไปดูกันเลย ได้โดยที่เราใช้ขาเดิมๆนะครับที่เขามาจากโรงงานอยู่แล้ว เราไม่ได้ไปเจาะรูนะครับเราใช้น็อตเดิมของคัสซีรถแล้วก็มาขันแบบนี้เลยโดยที่การเราทำขาเข้าไปเนี่ยก็แน่นหนา แบบนี้ ในคันนี้เราติดตั้งเสร็จแล้วล่ะแต่ว่าเราเอามาให้ดูเนี่ยคอมตัวเนี้ยที่เรา ได้ติดตั้งเข้าไปในรถ ซึ่งคันนี้เราเอาไว้ใต้ท้อง เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกครั้งนึงว่าตำแหน่งที่เราติดตั้งอยู่มุมไหนเราพามาดูตำแหน่งที่เราติดตั้งสวิตช์ แล้วก็รีโมทก่อนหมายถึงจอรับรีโมทเนี่ยเราไว้ตรงนี้ พามาดูเลย อันนี้ก็คือสวิตช์ เปิดแอร์ไฟฟ้าของเรานะเราเอามาไว้ ในรถ MU X เนี่ยเรามาไว้ตรงนี้แต่ว่าแต่ละคันไว้ไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ตำแหน่งนี้ลูกค้าเขาเลือกว่าเอาไว้ตรงเนี้ยเวลานอนตรงเนี้ย หมายถึงรถคันนี้เขาเอาไว้นอนเนี่ย ก็สามารถเปิดปิดตรงเนี้ยมันก็ง่ายดี เราไม่ต้องไปเปิดข้างหน้า แต่เอาไว้ด้านหน้าก็ได้ครับแต่วันนี้เลือกเอาไว้ด้านหลัง ตำแหน่งตรงนี้ก็คือแบตเตอรี่ที่เราประกอบเสร็จลงกล่องแล้วแล้วก็มาวางไว้มุมนี้ในรถคันนี้เราใช้ขนาด280แอมป์ที่เป็น24โวลต์ อุปกรณ์ชาร์จก็จะมีชาร์จไฟฟ้า ที่เป็น220โวลต์แล้วก็ชาร์จจากไดชาร์จรถยนต์ในคันนี้ครับชุดนี้นะเวลาเราเปิดใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยจะเปิดได้ประมาณเราเปิดตอนกลางคืนได้20ชั่วโมงถ้าตอนกลางวันเนี่ยเราอาจจะเปิดไม่ถึงเพราะกลางวันนั้นอากาศค่อนข้างร้อนเดี๋ยวพาไปดูด้านหน้า จุดตำแหน่งที่เราเดินสาย น้ำยาแอร์กัน ส่วนตำแหน่งด้านหน้าแต่ละคันนั้นเราติดตั้งไม่เหมือนกันแต่ว่าในรถ MU X คันนี้เราได้เอาคอมแอร์ไว้ใต้ท้อง แผงก็เลยอยู่ใต้ท้องหนึ่งแผงด้วย ด้านหน้าเนี่ยเราเอาพัดลม มาเป่าช่วยต้องบอกว่าเป่าช่วยนะครับจริงๆแล้วแผงเนี่ยด้านล่างเนี่ยเขาก็มีพัดลมเขาอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้เราเอาพัดลมมาเป่าตรงนี้ช่วยระบายความร้อน เราก็ยังลด ความเร็วของพัดลมลงได้ด้วยทำให้เสียงนั้นไม่ค่อยดังในรถคันนี้เปิดแล้วไม่ค่อยดัง ส่วนสายน้ำยาแอร์ที่เราเดินใหม่ถ้าเราดูเผินๆก็จะเหมือนไม่ได้เดินอะไรเลย ครับก็จะดูเรียบร้อยแล้วก็ไม่เกะกะ จุดตรงเนี้ย ก็มีเท่านี้แหละครับเดี๋ยวเราพาไปดูด้านล่างกันหมายถึงตำแหน่งที่เราติดตั้งแผง คอยร้อนกับคอมแอร์ เดี๋ยวเราไปดูกันครับเดี๋ยวเราพาไปดูตำแหน่งการติดตั้งคอมแอร์และแผงคอยร้อนกัน วันนี้เราเอาคอมแอร์มาติดใต้ท้องนะครับเพราะในรถ PPV หรือว่ารถกระบะ เขามีคัสซีแบบนี้ เราก็สามารถเอาคอมแอร์มาติดแบบนี้ได้โดยที่เราใช้ขาเดิมๆนะครับที่เขามาจากโรงงานอยู่แล้ว วันนี้เราได้ขาคอมแบบนี้กับคอมแอร์มาพร้อมกันเลย แล้วก็เอามาติด ตำแหน่งที่เขามีรูน็อตอยู่แล้วหมายถึงว่า ตัวรถเนี่ยคัสซีรถเขาจะมีเนี่ยไหมมีรูน็อตแบบนี้เขามีรูน็อตและมีเกลียวเราก็เอามาขันตรงๆได้เลยโดยที่เราไม่ต้องไป ตัดต่อเชื่อมเจาะตาบเกลียวอะไรกับคัสซีรถนะครับเราใช้รูเดิมของรถเลยแล้วขันขาคอมแอร์เข้าไปแบบนี้ก็ สามารถติดตั้งคอมแอร์ได้ แล้วก็จุดนี้ก็จะเป็นแผงคอยร้อน ก็เหมือนเดิมเนี่ยครับเราไปเจาะ เราไม่ได้ไปเจาะรูนะครับเราใช้น็อตเดิมของคัสซีรถแล้วก็มาขันแบบนี้เลยโดยที่การเราทำขาเข้าไปเนี่ยก็แน่นหนา แบบนี้นะครับการทำงานของแอร์ก็คือออกจากสายกลางเนี่ย เราก็เดินเข้ามาหาแผงแล้วก็ออกจากแผงนี้ เดินไปหา check valve และเข้าแผงด้านหน้าของรถ แล้วก็เข้าวัฏจักรเดิมๆของรถนะครับแล้วก็ ท่อที่เป็นสายใหญ่หรือว่าท่อ suction นั้นก็นี่เราเดิน จากตรงเนี้ย เข้าไป 3 ทางที่เราทำเพิ่มขึ้นมาใหม่ตรงๆได้เลยระบบก็จะทำความเย็นได้ทั้งหมดก็จะมีเท่านี้ในการทำความเย็นเราไม่ดัดแปลงแก้ไขอะไรกับรถมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตำแหน่งด้านบนกัน ในการใช้งานของแอร์ DC หรือว่าแอร์ร่วมครับ หลังจากที่เราได้ดูการติดตั้งไปแล้วหลังจากที่เราได้ดูแผงระบายความร้อนและคอมแอร์ ทุกจุดแล้วตอนนี้เรามาเปิดการใช้งานของแอร์กันนะครับในรถรุ่นนี้ ที่เราเอาชุดตำแหน่งรีโมทไว้ตรงนี้ แบบนี้เราก็เปิดแอร์ได้เลย อย่างเงี้ยครับ ตรงนี้ก็ปรับ speed พัดลมเราสามารถปรับ speed พัดลมได้ทั้งหน้าและหลังอุณหภูมิก็จะอยู่ ตำแหน่งตรงนี้ ครับ ไอ้ตรงนี้อุณหภูมิเราก็สามารถปรับได้จากรีโมทได้ด้วย ตอนนี้แอร์นะครับการทำงานของแอร์ขนาดนั้นหมายถึงว่า พอเราเปิดแอร์แบบนี้ ความเย็นจะออกที่ท่อเดิมของรถหมดทุกจุดไม่ว่าหน้าหรือหลังและสามารถ ลด speed ความเร็วได้ และปรับอุณหภูมิได้จากรีโมทตรงนี้เลย ตรงนี้เราก็สามารถปรับ ความแรงของลมเดี๋ยวเราเดินไปดูตรงนู้นแรงลมก็จะออกประมาณตรงนี้เลย ตอนนี้แอร์ค่อนข้างเย็น อุณหภูมิสักครู่ที่เราเปิดนะครับ30ไม่ถึง30ประมาณ29องศาตอนนี้ เราตั้งไว้24องศา ตอนนี้ของเขาลดมาเหลือ26องศาแล้ว อันนี้สีแดงนั่นคืออุณหภูมิ ภายในของรถนะครับเพราะว่า thermo ตัวนี้ thermo แอร์ตัวนี้เป็นแบบ ชนิด thermo room วัดอุณหภูมิภายในห้องโดยสาร ปกติแล้วเราไม่ค่อยได้วัดอุณหภูมิให้ท่านผู้ชมดูนะครับเพราะว่าการที่เราเอา เทอร์โมมิเตอร์เนี่ยไปวัด ที่ช่องแอร์นั้นเขาก็ค่อนข้างทำความเย็นได้ดี แต่วันนี้เรา จะเอามาทดสอบให้ดูนะครับเป็นการคาดคะเน เดี๋ยวเอามาดูใกล้ๆเลยเดี๋ยวเราวัด อุณหภูมิภายนอกตอนนี้อากาศไม่ได้ร้อนมากครับวัดอุณหภูมิภายนอกจากพื้นเลยครับตอนนี้ ก็คือ30องศา เซลเซียสนะครับ มา ตอนนี้เราวัดช่องลมตรงนี้นะครับนี่ สักครู่นี้เราเปิดแอร์ได้สักพักใหญ่ๆแล้วครับ เราวัดอุณหภูมิได้ตอนนี้ 18 องศา เดี๋ยวนะนี่กล้องมองเห็นไหมนี่นะ18 องศา อันนี้ด้านหลังของรถนะครับ โอเคก็ เราไม่ติดเครื่อง คือเราไม่ได้สตาร์ทเครื่องเราก็สามารถเปิดแอร์และนั่งอยู่ในรถได้หรือว่าเราจะเอาไปนอนก็ได้หรือเราจะเอาไปนั่ง ก็ได้นะครับในกรณีที่เรา ติดตั้งแอร์ไฟฟ้าหรือว่าแอร์ร่วมไปแล้วนะครับ ในการติดตั้งแอร์ขนานหรือว่าแอร์ร่วมที่ให้ความเย็นนั้นออกท่อเดิมของรถก็เสร็จสมบูรณ์นะครับพร้อมที่จะส่งงานลูกค้าแล้วนะครับ สำหรับผมนะครับสวง DIY วันนี้ก็ต้องขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าในการติดตั้งแอร์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ